ลอกเลียนแบบสวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกเราคำหน้าเกี้ยวนะครับท่านเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะทุกท่าน เมื่อตอนช่วงเช้านะครับผมคำหน้าเกี้ยวก็ไปเก็บใบหม่อนนะครับผมมาให้ตัวใหม่นะครับท่านแล้วก็แวะไปสวนผักป้านะครับผมเอาผักแล้วก็เอาเก็บมะพร้าวน้ำหอมมากินนะครับผม ให้อาหารตัวใหม่เสร็จทานกินข้าวเสร็จนะครับผมแล้วก็ช่วงบ่ายก็ไปรดน้ำผักมานะครับท่านทีนี้เราจะทำการจกจอนะครับท่านเพื่อที่จะเตรียมสาวไหมนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่สาวเนี่ยเขาจะออก เขาจะออกบี้นะครับผมหรือว่าผีเสื้อใหม่จะออกจากรังภายในสองวันนี้นะครับท่านนะครับผมดังนั้นเราต้องเราต้องรีบนะครับผม นะผมนี่ครับผม งามงามนะครับท่าน อันนี้เป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านนะครับผมของคำเองนะครับผมพันธุ์นี้นะครับอันนี้เป็นไหมวันแรกเนาะวันแรกเนี่ยเขาจะมีตัวที่ยังอ่อนแอมีอะไรอยู่เขาก็จะมีที่ตายในจออยู่นิดหน่อย นะครับผมนี่คือเป็นวันวันแรกนะครับผมสองจอนี้ ทีนี้มันจะเป็นวันไอ พอวันที่สองเนี่ยนะครับทุกท่าน ก็จะงามนะครับผม นี่ครับผมเนี่ย ครับผมงามมากเลยนะทั้งว่าก็จะไม่มีตัวที่ตายนะครับผมเห็นไหมครับ นะครับทุกท่าน งามมากครับผมรังเนี่ยก็ใหญ่ใช้ได้นะครับท่านแล้วก็แก่นมากด้วยนะครับผมรังก็จะแน่นมากนะครับผม นะครับ เราจะคัดพันธุ์ไว้นะครับผมพันธุ์นี้สองร้อยฝักนะครับผม ไว้สำหรับเลี้ยงหมุนเวียนในหูคำของเราเองนะครับผม ก็สาวเสร็จรอบนี้นะครับผมถ้ารวมกับอีกรุ่นสุดท้ายก็น่าจะได้ประมาณน้อยประมาณกิโลหนึ่งเฉพาะไหมน้อยแล้วก็สำหรับไหมรวดนะครับผมไม่ขออภัยครับไหมหลืบไหมชั้นเปลือกนอกนี่ก็จะได้อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ขีดนะครับผม นะครับผมแล้วก็รวมทั้งในส่วนของไหมขอดหม้ออะไรต่างๆก็จะได้ไหมประมาณโลโลเจ็ดถึงโลแปดขีดนะครับผม โดยประมาณนะครับท่าน ค่อยๆทำไปนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าเราจะมีงานทอด้วยนะครับผมเดี๋ยวอีกสัก สามสี่ วันนะครับท่านเดี๋ยวรอชมคอลเลคชันใหม่ของฤดูหนาวของเรานะครับผมแล้วก็ ควบไหมนะผมเข็นไหมอะไรต่างๆเตรียมพี่สาวนะครับผมเราสืบให้นะเพราะว่าเขาตากข้าวอยู่นะครับผมเดี๋ยวเสร็จนะครับผม งวดหน้านี้ก็จะเป็นไหมรังเหลืองซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเราจะลดปริมาณการเลี้ยงไหมรังขาวลงเราจะเลี้ยงไหมรังขาวอีกรอบนี้นะครับผมที่เยอะหน่อยนะครับผมประมาณเกือบยี่สิบด้งแต่ว่าหลังจากนั้นเราจะลดปริมาณลงเลี้ยงนิดนึงแล้วเราก็จะเลี้ยงรังเหลืองของเราดังเดิมนะครับผมเพราะว่าเขาจะให้ผลผลิตที่เส้นไหมที่เยอะกว่าแล้วก็เลี้ยงได้ง่ายนะครับผมใช้เวลาแค่สิบห้าวัน สิบสามถึงสิบห้า วันเราก็จะสุกสำหรับไหมพันธุ์นี้นะครับผมที่เราเลี้ยงนะครับแล้วก็กินไม่เปลืองด้วยนะครับผม นะครับ รังก็จะแน่นแก่นนะครับผมทุกท่านเรากำลังพยายามปรับปรุงอยู่นะครับผมพันธุ์ใหม่ตอนนี้เพราะว่าเขาติดเชื้อมาตอนรุ่นก่อนนะครับผมทำให้ เขาตายเยอะนะครับผมเนี่ยเราเพิ่งปรับปรับแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับผมก็ ไม่ตายแล้วนะครับผมทีนี้นะครับท่านอัตราการตายอยู่แค่เพียงร้อยละสองนะครับผม คือตายน้อยมากนะครับผมไม่ แทบไม่เตอร์เลยแล้วก็ไม่เห็นตัวเตอร์แล้วก็จะมีตายแค่ในจอกแค่ตัวที่อ่อนแอแค่หนึ่ง สองถึงสองตัวนะครับผมทุกท่านนะครับ ไหมฤดูนี้เนี่ยจะงามนะครับทุกท่านเส้นไหมก็สวยรังไหมก็งามแล้วก็แต่ว่าจะมีปัญหาคือใบหม่อนจะน้อยนะครับผมไม่ค่อย ไม่ค่อยโป่งเนาะมอนไม่ค่อยโป่งใบหม่อนไม่ค่อยผลิใบใหม่นะครับผมค่อนข้างจะ ขาดแคลนอาหารนะครับผมเราก็ลดน้ำเพิ่มนะครับผมของเรานะครับผมแต่ว่าเรามีหลายที่ในการเก็บอยู่นะครับผมแต่ว่าก็จะมีบางกลุ่มที่ <laughs> มาล้อเก็บด้วยนะครับผมก็เลยทำให้แหล่งเก็บอาหารของเราก็ลดลงไปแต่ว่าเราก็ปลูกเพิ่มแล้วนะครับผมของสวนของเราเองนะครับผม